สวัสดี นักเรียนนิสิตนักศึกษาทุกท่านพบกับผมสรศักดิ์หรือฉายา buychwy พวงทัพ กันอีกเช่นเดิม วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกร็ดความรู้สาระเล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องนักเรียนนิสิตนักศึกษาได้รับชม กันเกี่ยวกับเรื่องของบทคัดย่อ ซึ่งเป็นบทคัดย่อภาษาไทยก่อนนะฮะซึ่งในบทคัดย่อเนี่ยของผมที่ทำมาก็จะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ของในประเทศไทยเรา ทีนี้วันนี้ก็เป็นบทคัดย่อภาษาไทยเป็นหลักที่จะมานำเสนอเพื่อเป็นเกร็ดความรู้ให้พี่น้องนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่จะทำงานวิจัยหรือวิทยานิพนธ์เนี่ยนำไปบูรณาการ กับวิทยานิพนธ์ของหรืองานวิจัยของท่านกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำในการทำ Abstract หรือบทคัดย่อกัน นะครับซึ่ง Abstract เนี่ยเดี๋ยวเริ่มแรกเลยผมก็จะขอแนะนำก่อนว่า Abstract เวลาเขียนนะครับนะฮะเวลาเขียน Abstract ขออภัยเวลาเขียน Abstract เนี่ยหรือบทคัดย่อเนี่ยให้เขียนเพื่อไปให้คล้องจองกับภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรา เวลาเราเขียนเป็นภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องไปเขียนเป็นภาษาอังกฤษต่อไป ซึ่งการเขียนภาษาไทยนั้นก็จะต้องให้ ครอบเนื้อความตาม paragraph ต่างๆนะตามช่อง paragraph เนี่ยนำไปเข้ากับตัวของภาษาอังกฤษเช่นมีเกี่ยวกับ subject ประธานอย่างเงี้ย subject นะครับ verb นะครับ object place time นะครับสามอย่างประธานกริยานะฮะกรรมและสถานที่รวมทั้งเวลามันก็จะต้องไปเข้ากันหมดเข้าแก้อีกช่องหนึ่งของภาษาอังกฤษกัน นะฮะหวังว่าพี่น้องคงเข้าใจนะตัวนี้นะครับทีนี้ ผมจะบอกว่าไอ้บทคัดย่อเนี่ยของผมนะครับในวิทยานิพนธ์ของผมเนี่ย ทั้งหมดมันก็200กว่าหน้า ทีนี้ บทคัดย่อใน Abstract เนี่ยมีประโยชน์อย่างไร ต่อวิทยานิพนธ์ของเราต่องานวิจัยของเรา มีที่ครับมีอย่างนี้นะครับพี่น้อง Abstract มีประโยชน์เมื่อ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศหรือทั้งโลกก็ว่าได้ มีความสนใจ เกี่ยวกับ งาน วิทยานิพนธ์หรืองานวิจัยของเรา พอเห็นชื่อปั๊บน่าสนใจแต่ ครั้งแรกที่เขาพบหรือเขาไม่ผ่านพบประสบพบมาเนี่ยเขาคงจะไม่ไปดูหมดทั้ง เล่มหรอกครับเขาก็จะเปิดไปดูที่ Abstract ก่อน Abstract เนี่ยหมายความว่าพอดูปั๊บเขาก็จะได้นะฮะ เนื้อหาใจความบทสรุปทั้งเล่มเลย ของงานวิจัยหรือวิทยานิพนธ์ของเราทีสิสนี้ ซึ่งเมื่อเขาได้อ่าน Abstract แล้วเขาก็จะ ทราบถึง ใจความสำคัญ ของวิทยานิพนธ์เล่มนี้ของเราทั้งเล่มเลย ว่า เกี่ยวกับ หรือมีข้อดีข้อเสียหรือคุณประโยชน์อย่างไร และเขาจะสนใจหรือไม่ นึกออกไหมครับประชาชนนะครับจะมีความให้ความสนใจไหมถ้าเขาสนใจนั้นรับรองได้ว่าทั้งเล่ม เดี๋ยวเขาดูหมด นะครับเดี๋ยวชมหมดนะครับเดี๋ยวได้อ่านได้ชมกันหมดเลยนะครับนี่นะครับนี่คือจุดหลักประเด็นสำคัญของ Abstract หรือบทคัดย่อที่เราได้นำ เขียนไว้ที่วิทยานิพนธ์หรืองานวิจัยเริ่มแรกของเราและ Abstract นั้นก็ที่นิยมก็คือ 1 หน้ากระดาษ A4 นะครับแต่ถ้าไปลงพวกวารสารต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าจะประมาณสัก150 คำหรือ2ถึง200 คำนะครับในการเผยแผ่งานวิจัยอะไรต่างๆกัน นะฮะ กับซึ่งผมจะเริ่มเลยการเขียนบทคัดย่อเราก็เขียนเลยตาม introduce ก่อน introduce คือว่าเกี่ยวกับชื่อเรื่องนะนี่ผมพูดเลยนะครับ การเขียนนะครับเขียนเลยครับชื่อวิทยานิพนธ์นะของผมก็การนำนโยบายพัฒนาสังคมขององค์การบริหารส่วนตำบลไปปฏิบัติกรณีศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลในจังหวัดปทุมธานี อันนี้แล้วแต่ของพี่น้องนะครับพี่น้องชื่ออะไรพี่น้องก็เขียนไป นะฮะพี่น้องก็เขียนไปผู้วิจัยนะนายสรศักดิ์สายยามุนช่วยกองทัพ ปริญญานะว่าไปปริญญาอะไรของใครใครอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์อาจารย์รองอาจารย์ที่วิทยา นะครับรองอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์รองศาสตราจารย์อะไรก็ว่าอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ที่2คือรองศาสตราจารย์อะไรก็ว่าไปนี่คือเขียนครับเขียนเริ่มแรก introduce แล้วก็มา abstract บทคัดย่อพอบทคัดย่อปั๊บเนี่ย มันก็จะมีว่า วัตถุประสงค์ทีนี้วัตถุประสงค์การวิจัยเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรอ่ะของผมก็1นะครับวัดระดับความสำเร็จของนโยบายพัฒนาสังคมขององค์การบริหารส่วนตำบลไปปฏิบัติ นี่ก็ไหมครับ2นะครับก็จะมี2อีกเพื่อศึกษาปัจจัย ต่อความสำเร็จในการนำนโยบายเนี่ยนะครับอันที่3นะครับที่3อะไรวัตถุนั้นที่3ก็คือเกี่ยวกับเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาของการนำนโยบาย พัฒนาสังคมไปปฏิบัติมันก็เราก็จะล้อเขียนมันมานะฮะแล้วก็มาต่อมาก็เป็นกลุ่มตัวอย่าง เราต้องเขียนเป็นพารากราฟนะครับเขียนเป็นพารากราฟแล้วก็เดี๋ยวเวลาไปเขียนภาษาอังกฤษอย่างที่ผมบอกภาษาอังกฤษเราก็จะไปเทียบกับพวก subject verb object แล้วก็ place แล้วก็ time มันจะมาเข้าแก๊ปกันพอดีกับอีกข้างหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ทีนี้ว่าผลการวิจัยเนี่ยผลการวิจัยมันก็จะไปอยู่ในพวกเครื่องมือต่างๆนะฮะผลการวิจัย นะฮะอย่างของผมของการวิจัยละหนึ่งนะฮะเอากลุ่มตัวอย่างก่อนลืมไปขอโทษทีนะประชากรที่ใช้ในการวิจัยนะฮะกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยเนี่ยมีอะไร นะฮะเดี๋ยวย้อนนิดหนึ่งกลุ่มตัวอย่างเดี๋ยวจะเลยไอ้กลุ่มตัวอย่างเนี่ยหมายความว่าพอเราเขียนนะครับเราเขียนวัตถุประสงค์ปั๊บนะฮะแล้วก็ย้อนนิดหนึ่งวัตถุประสงค์ปั๊บนะฮะแล้วก็มากลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างใช้ไม่ใจของพี่น้องเป็นอะไรพี่น้องเป็นเกี่ยวกับประชาชนเพศอายุการศึกษาหรือเครื่องมือเครื่องใช้หรือเกษตรอะไรก็แล้วแต่ของพี่น้องเป็นกลุ่มตัวอย่างนำมาลงไว้อย่างของผมก็กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยจำนวน344คนอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ เพราะว่าการกลุ่มตัวอย่างการวิจัยคือการที่เราไปสุ่มเราไปเครื่องมือแบบสอบถาม นะครับแบบสอบถามที่ไปขอ ให้นำเสนอแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดให้เขา ลงข้อมูลให้กันอย่างนั้นขอความสงเคราะห์ในการลงข้อมูลให้กับเราเราก็เอามาทำเกี่ยวกับเครื่องมือทีหนึ่งพอได้แล้วเราก็มาทำวัดค่านะครับหาค่าวิเคราะห์ข้อมูลนะครับสอบถามสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างผมใช้ SPSS อะไรเงี้ยหาค่าร้อยละค่าเฉลี่ยค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานค่าทดสอบค่า T นะครับค่าแปรปรวนทางเดียวหรือและค่าสัมประสิทธิ์สารพันธ์ของเพียร์สันอย่างเงี้ยนะฮะนึกออกไหมพี่น้องนึกออกนะครับนะฮะกลุ่มตัวอย่างนะฮะเพราะฉะนั้น พอไปถึงนั้นก็มาถึงผลการวิจัย ผลการวิจัยนี้ต้องมีแน่นอนผลการวิจัยหนึ่งนะครับระดับความสำเร็จในการนี้ ปฏิบัติใน ยุทธศาสตร์ 1-8 เนี่ยอยู่ในระดับที่ดีมากอย่างเงี้ย สองปัจจัยด้านโครงสร้างบุคลากรงบประมาณสถานที่วัสดุอุปกรณ์มีความสำคัญนะครับต่อความสำเร็จของการนำนโยบายไปปฏิบัติ ก็มีอยู่3ประการอย่างเงี้ยนะฮะ3ประการได้แก่การสร้างวัฒนธรรม นี่ค่านิยมใหม่ๆในการทำงานนะฮะการสร้างจิตสำนึก ให้การบริการประชาชนนะและแนวทางระบบบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีแล้วก็จะมาลง เราถ้าเราจะต่ออีกหน่อยต่อว่านะครับเราเขียนต่ออีกสักนิดหนึ่งใน Abstract ของเรานะครับเราจะเขียนว่าข้อเสนอแนะนะครับถ้าต่อไป ใน วิทยานิพนธ์หรืองานวิจัยเล่มนี้ ถ้าได้ทำการนึกออกไหมครับถ้าได้ทำการต่อเติมเสริมแต่ง หรือมีนำไป เกี่ยวกับวิวัฒน์อัปเดต วิวัฒนาการที่สูงขึ้นอีกอะไรอีกก็จะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนหรือ ประชาชนทั้งโลกเอาว่าง่ายง่ายๆนะครับอย่างดีมากเลยอย่างเงี้ยเราก็เป็นข้อเสนอแนะลงท้ายอีกได้ นะฮะหวังว่านึกออกไหมครับเราเสริมต่อได้เสริมต่อได้แต่ไม่อ้างอิงถ้าไม่ต้อง เชิง Abstract แล้วเนี่ย ไม่ต้องไปอ้างอิงไม่ต้องเอาคำไม่ต้องเขียนอ้างอิงจากแหล่งที่มาต่างๆลงเข้าไปเอาแต่ของเราเนื้อ นึกออกไหมฮะเอาแต่ของเราเนื้อ นะครับเขียนลงไปเนื้อแค่ 3-4 พารากราฟพอนะครับใน1แผ่นหน้ากระดาษ A4 ทวนนิดหนึ่งน้องจะรู้นะครับขอทวนนิดหนึ่งนะครับการเขียน Abstract หรือบทคัดย่ออันนี้เป็นภาษาไทยก่อนภาษาอังกฤษทวนนะครับเขียนให้กระทัดรัดได้ใจความสุดเนื้อหาของเรามันจะทั้งเล่มเลยมาอยู่ที่ตัวนี้หมดนะครับเวลาประชาชนพี่น้องทั้งโลกสนใจก็จะมาดูตัวนี้แล้วเขาก็ ทำให้เป็นจุดดึงดูดความสนใจพี่น้องเขาแล้วก็สามารถที่เขาจะดูทั้งเล่มเราไปได้นะครับก็จะมีมันก็จะมีเกี่ยวกับเขียนก่อนวัตถุประสงค์กลุ่มตัวอย่างผลการวิจัยมีเครื่องไม้เครื่องมือเรามีอะไรมั่งนั่นนะครับ นี่แล้วก็มาข้อเสนอแนะนะครับข้อต่อเติม กันไป ไม่มากนะครับแค่แผ่นเดียวเขียนให้ได้ใจความสรุปสั้นกระทัดรัดจับใจความให้ได้ หวังว่าพี่น้องคงเข้าใจนะครับนี่คือเชิง Abstract หรือบทคัดย่อของเราที่เป็นภาษาไทย และผมขอย้อนอีกนิดหนึ่งว่าเราเขียนแล้วเนี่ยให้ ประเด็นแต่ละพารากราฟเนี่ย ให้มันไปตรงกับ ที่เราจะไปนำไปใส่เป็นภาษาอังกฤษอย่างเช่น subject เนี่ยประธาน verb กริยา object กรรมนะครับมันจะมีครับภาคอาจจะเป็นรองรับเพจสถานที่พื้นที่อะไรต่างๆแล้วก็เวลา มันเวลาเราไปเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะรันระบบกันพอดีนี่นะครับทบทวนนิดหน่อย นะครับการมี Abstract ที่ดีนั่นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของงานวิจัยวิทยานิพนธ์ของเราที่โดดเด่น ที่เป็นดึงดูดพี่น้องทั่วไป ให้มีความสนใจมาดูวิทยานิพนธ์ทั้งเล่มของเราซึ่งวิทยานิพนธ์ผมนี่ก็อย่างที่บอกไว้ทวนอีกทีนึง200กว่าหน้า นะครับ วันนี้ หวังว่าพี่น้อง คงเข้าใจไม่มากก็น้อยผมก็ต้องขอโทษด้วยที่พยายามวนทวนให้พี่น้องได้ ซ้ำหน่อยหนึ่งนะต้องขออภัย ซ้ำเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจพี่น้องนักเรียนนักศึกษาเราเข้าใจพวกผมไม่ได้มาสอนนะผมเพียงแต่มาแนะนำแนะแนว เพื่อให้พี่น้องนักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้นำไปบูรณาการกับ งานวิจัยหรือวิทยานิพนธ์ของท่าน นะครับว่ามันจะพอไปได้ไหม อย่างนั้นเองไม่ได้มาสอนมาสั่งกันนะครับนะฮะวนนิดวนหน่อยก็ต้องขออภัยครั้งหนึ่งนะครับที่พูดไปจำเป็นต้องวนครับไม่วนเราจะรายละเอียดมันต่างๆมันจะแปลกัน ให้มันตรงๆจับใจความจับประเด็นได้นะครับกระทัดรัดคล่องแคล่วแต่ละพารากราฟมายังไงเขียนยังไงหวังว่าพี่น้องคงไปย้อนทวนนะครับ revisiting เขาเรียกว่า revisiting กันนะดูในเกี่ยวกับผมได้บรรยายมานี้อีกสักครั้งนะครับอย่างไรวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติดตามผม บุญช่วยนะครับสอศักดิ์หรือฉายาบุญช่วยผมครับ แล้วผมจะมีคลิปวิดีโอต่างๆมานำเสนอกับพี่น้องได้รับชมกัน ต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องมากนะครับสวัสดีครับทุกท่าน